สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนทำนามบัตรด้วยโปรแกรม Photoshop นะคะ ขั้นแรกก็เข้าไปที่โปรแกรม Photoshop เลยนะคะ แล้วก็เลือกไฟล์ แล้วก็ New นะคะ ปรับค่ากระดาษกระดาษนะคะ ให้เป็น เอ สี่ ค่ะ แล้วก็เลือก background นะคะ ว่าเราต้องการ background สีอะไรนะคะ ในที่นี้ขอเลือกเป็นแบบไม่มี background นะคะ แล้วก็โอเคไปเลยค่ะ พอได้อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำไม้บรรทัดออกมานะคะ ก็เข้าไปที่ View ค่ะ แล้วก็เลือก Ruler นะคะ ไม้บรรทัดก็จะออกมาอยู่ข้างบน แล้วก็ข้างๆแล้วนะคะ ถ้ามองไม่เห็นนะคะ เราก็ซูมขนาดกระดาษเข้าไปได้ค่ะ เราจะได้เวลาวัดนะคะ เราจะได้เห็นเส้นเห็นเลขชัดค่ะ แล้วต่อมานะคะ เราจะมาวัดขนาดนามบัตรนะคะ เพื่อที่จะได้เท่ากันนะคะ นำเมาส์นะคะ ไปคลิกที่ไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็ลากออกมาเลยค่ะ กดค้างไว้นะคะ แล้วก็มาไว้ที่หนึ่งเซนนะคะ เส้นต่อมาก็ไปไว้ที่สิบเซนนะคะ แล้วก็สิบเอ็ดเซนค่ะ แล้วก็ไปที่ยี่สิบเซนนะคะ เราก็จะได้ขนาดความกว้างที่เท่ากันนะคะ ต่อมาเราจะทำขนาดความยาวนะคะ ลากจากไม้บรรทัดเส้นข้างบนนะคะ ลากลงมาไว้ที่หนึ่งเซนเหมือนกันค่ะ ต่อมาก็ไปไว้ที่หกเซนนะคะ แล้วก็ไปไว้ที่ หกจุดห้า เซนค่ะ เส้นต่อไปก็ไปไว้ที่ สิบเอ็ดจุดห้า เซนนะคะ เส้นต่อมาก็ไปไว้ที่ สิบสอง นะคะ เราจะทำเผื่อไว้ตัดด้วยนะคะ มันจะได้ไม่ติดกันเกินไปค่ะ ให้มันห่างกันประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนค่ะ เส้นต่อมาก็จะมาไว้ที่ สิบเจ็ด เซนนะคะ ต่อไปก็ไปไว้ที่ สิบเจ็ดจุดห้า เซนค่ะ เส้นต่อไปก็ ยี่สิบสองจุดห้า เซนนะคะ เส้นต่อมาก็ ยี่สิบสาม ค่ะ เส้นสุดท้ายไปที่ ยี่สิบแปด เซนนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะได้ขนาดนามบัตรนะคะ ที่เท่ากันนะคะ ต่อมานะคะ เราจะทำวาดกรอบนามบัตรนะคะ เราจะเลือกตรงกรอบตรงนี้นะคะ ให้เป็นสี่เหลี่ยมค่ะ เพื่อที่จะไปวาดตามขนาดที่เราสร้างไว้นะคะ แล้วก็เลือกสีกระดาษตรงนี้นะคะ แล้วแต่ตามใจชอบนะคะ ก็วาดเลยค่ะ วาดตามกรอบที่เราสร้างไว้นะคะ มันจะได้เท่ากันค่ะ มันจะพอดีขนาดของนามบัตรนะคะ พอ วาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตกแต่งนะคะ ตามที่เราต้องการเลยค่ะ ใส่ตาโรงเรียนหรือใส่ตาที่ทำงานหรือชื่อ ตามที่เราต้องการเลยนะคะ พอใส่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ ประมาณนี้นะคะ แล้วต่อมาเราจะ รวมกรุ๊ปนะคะ ให้มันเป็นกรุ๊ปเดียวนะคะ layer ที่เราสร้างไว้เนี่ยนะคะ ทั้งหมด เราจะรวมให้มันเป็นหนึ่งกรุ๊ปนะคะ กด ให้เรากดไปที่ create a new group นะคะ แล้วก็คลิกที่ layer บน แล้วก็กด Ctrl กับ Shift นะคะ เลือกที่ layer ข้างล่างนะคะ ของนามบัตรของเรา แล้วก็ลากใส่ในกรุ๊ปหนึ่งนะคะ เท่านี้มันก็จะอยู่เป็นกรุ๊ปเดียวกันแล้วค่ะ เวลาเลื่อนไปไหนมันก็จะไปทั้งกรุ๊ปนะคะ แบบนี้ ต่อมานะคะ เราจะเราต้องสร้างทั้งหมด สิบ กรุ๊ปนะคะ เพราะว่าในหนึ่งแผ่นทำได้ สิบ นามบัตรนะคะ สิบ ใบค่ะ แล้วก็ คลิกขวาเลยนะคะ ทำกรุ๊ปต่อไปนะคะ คลิกขวา แล้วก็เลือก อันนี้เลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อ เป็นกรุ๊ปสองหรือชื่ออะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ แล้วก็กดโอเคค่ะ แล้วเราก็เลือกเมาส์นะคะ แล้วก็ลากมาใส่ไว้ที่ช่องที่สองค่ะ แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบสิบกรุ๊ป ค่ะ แล้วเราก็ได้ครบทั้ง สิบ แผ่นแล้วนะคะ ที่เราต้องการนะคะ ก็จะได้เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเราต่อมาขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะเซฟค่ะ กดไฟล์นะคะ แล้วก็เลือก Save for Web นะคะ เลือกขนาดตรงเลือกขนาดรูปไฟล์ภาพนะคะ ตรงนี้เป็น JPEG หรือจะ พี เอ็น จี หรือแล้วแต่ที่เรานะคะ แล้วก็ปรับค่าตรงนี้นะคะ ให้เป็น หนึ่งร้อย เพราะว่าจะได้มีความคมชัดที่สุดนะคะ แล้วก็กดเซฟเลยค่ะ แล้วก็กดโอเคเลยนะคะ พอเซฟเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็เท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ นามบัตรของเรา ค่ะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ